สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเราจะมา ผสมอัตราส่วนการใช้งานนะคะของสารเพิ่มประสิทธิภาพนะคะ คือมีตัวซุปเปอร์ไมโครมิกนะคะกับตัวไฮเปอร์นะคะพัทวันพัททูนะคะสองตัวนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะเป็นตัว ธาตุอาหารหลักอาหารรองและอาหารเสริมนะคะให้กับพืชนะคะ ซึ่งในนี้นะคะหนึ่งซองในนี้นะคะเขาก็จะมีช้อนนะคะ มาให้เราอ่านะคะมาดูช้อนนะคะ นี่นะคะหนึ่งช้อนกาแฟเล็กนะคะ ในซองนี้นะคะจะสามารถตักได้ถึงห้าสิบช้อนกาแฟเล็กนี้เลยทีเดียวนะคะ แต่วันนี้เราจะมาผสมอัตราส่วนหนึ่งช้อน เท่านั้นนะคะก็คืออัตราส่วนหนึ่งช้อนต่อน้ำยี่สิบลิตรนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะอัตราส่วนของเรานะคะเราจะผสมให้ได้แค่หนึ่งลิตรนะคะเราเพราะฉะนั้นเราก็จะตักไม่ถึง หนึ่งช้อนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะผสมกันเลยนะคะ อ่านะคะสมมุติว่านี้นะคะเราตักขึ้นมาแล้วนะคะก็คือ หนึ่งช้อน นี้ใช่ไหมคะแต่เราไม่ต้องเอาให้เต็มนะคะเราใช้แค่ประมาณ อ่าไม่ถึงครึ่งนะคะ แค่นี้นะคะนี่เห็นไหมคะ แค่นิดเดียวนะคะต่อน้ำหนึ่งลิตรอ่าใส่ไปเลยนะคะ นี่ นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะนี่เราเราเราผสมแล้ว นะคะ ผสมแล้วนะคะเดี๋ยวเขาจะละลายนะคะโดยที่เราไม่ต้องเขย่าเลยนะคะนี่เห็นไหมเขาจะวิ่งลงไปเลยนะเหมือนจรวดเลยนะคะ จะวิ่งเหมือนจรวดเลยโดยที่เราไม่ต้องไปเขย่าอะไรเขาเลยนะคะ เขาก็จะดูดซึมเร็วนะคะสลายตัวอย่างรวดเร็วนะคะ อ่าก็จะเป็นระบบอิออนนะคะเล็กมาก นะคะเล็กกว่านาโนนะคะ ซึ่งทำให้พืชเนี่ยสามารถที่จะนำไปใช้นะคะแล้วก็